สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในด่าน Obby Obby
Obby
Obby สองสีเนาะใช่ไหม
ใช่ มีสีแดงกับสีน้ำเงิน สีฟ้า
สีสีฟ้ากับสีแดง วันนี้เราต้องร่วมมือกัน มีเพื่อนผู้หญิงเข้ามาช่วยแจมด้วยวันนี้ วันนี้
มามาเริ่มเล่นกันเลย
เล่นยังไงเนาะ
ต้องไปเหยียบสีเขียว
เอ้าสีแดงมีสองคน สีน้ำเงินมีคนเดียว สีสีฟ้าเนี่ยสีน้ำเงิน
เขาให้เลือก ป๊าป๊าอยา
เอ้า อ๋อ ถ้าเกิดเราไปผิดสี เราจะเดี้ยงใช่ไหม
ใช่ แล้วมันนับ
เราตัวสีน้ำเงินเราต้องไปสีน้ำเงิน ใครอยู่สีแดงก็ต้องไปฝั่งสีแดง ห้ามไปเหยียบผิดสี ไม่งั้นจะเรียบร้อย อันนี้ยังไง กระโดด อ๋อ กระโดดข้ามหัว อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆเว้ยแด่
อยู่นิ่งๆแล้วเนี่ย
เอาอีกทีนึง อึ๊บ
กระโดดให้มันไกลๆหน่อย
เอาเลย
เอา
เออ เอาใหม่ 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 อึ๊บ นี่แน่
นี่แบบเอาจริงละ
นี่แน่ เอ๊ะ เอาจริงแล้ว ไป ไปกันเลย สีแดง สีแดงเนี่ย จะรอดไหม จะรอดไหม
ไปด้วยไป
ตั้งหลักก่อน คิดก่อน คิดก่อน อยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆ อยู่ตรงกลาง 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 เอา อึ๊บ นี่ เอา
เอาเพื่อนอย่าขยับดิ
อย่าขยับ เพื่อนขยับ
เอาแล้วทำไมหัวเป็นอย่างนั้น
นั่นน่ะสิ อึ๊บ เอา เพื่อนยังวิ่งมาไม่ถึง แป๊บนึงเพื่อน อึ๊บ นี่แน่ อึ๊บ เอา หาย <laughs> ดักทางหน่อย ดักทางหน่อย ข้ามไปหน่อย
มาเลย
ข้ามไปหน่อย
ได้แล้ว
อ่า ไปดักข้างหน้า ไปดักข้างหน้า นี่ ขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อย ปุ๊บ นี่แน่ นี่แน่ ไปกันเลย
มาเลย
ด่านต่อไป ด่านต่อไป
อื
กระโดดข้าม อ๋อ สี
ม
สีฟ้าฉันเอง
สีฟ้า
นี่ ไปเลย
อย่าขยับนะ
ไปเลย ไม่ขยับแน่นอน
อ้าวเมื่อกี้สีแดงเอ้า
เอ้า
เมื่อกี้สีแดงตายได้ไง
สีแดง เดี่ยง เอาใหม่ ปั๊บ
กระโดด เอ
ปั๊บ
อ
โอ้ เขาชื่ออะไรผู้หญิงคนนี้ เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เอาอย่าขยับดิแบบว่า
นั่น ขอโทษ ขอโทษ
อย่าขยับ
เชอรี่ เพื่อนชื่อเชอรี่
มาตรงนี้ไปไม่ได้
เอาลืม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  ลืม เอาเลย
เอ้าทำไมเพื่อนตายอ่ะ
ไปกัน เอ้า <laughs> ยังไม่กระโดดเลยเพื่อนวิ่งมา
เอ้าตาย
เอ้า เอ้า วันนี้ วันนี้น้องปะปื้มไม่ได้มาเล่นนะครับ มีเพื่อนคนอื่นมาช่วยแจมแทน
เอ้า ป้ามาอยู่ตรงนี้หน่อย
เออ น้องปะปื้มแอบนั่งดูอยู่ข้างๆนะครับ เอางี้ดีกว่าน้องปะปื้มมาช่วย มาช่วยพากย์ มาชะพากย์เสียงผู้หญิงคนนี้หน่อย เชอรี่ ทำเสียงผู้หญิงเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น เอาลองทำสิ ทำเสียงผู้หญิงหน่อย <laughs> ทำเป็นเสียงผู้หญิงหน่อย เขาชื่อเชอรี่
เอามาตรงนี้เราสิ
เอ้า มาเลย พี่โปรดมาเลย
กระโดดมาแล้ว เอ้าอยู่นิ่งๆ
เอ้า
มาช้าจัง
หน่อยดิ
<laughs> ผู้หญิงเลยเนี่ย เอ้า พี่โปรดกระโดดมา อ้าว
เอามัน
ตัวแตก
มันไกลเกินอ่ะ
อยู่ อยู่
โอ้ไปได้ละ
ปึ๊บ ถ้าไม่ได้จังหวะก็ไม่ได้นะเนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้
เออรอไปก่อนเพื่อน รอไปก่อน รอไปก่อน มันบันทึกหน้าจอ เดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงกลางช่วยเอง ถ้ายืนเฉียงเฉียงเอียงเอียงมันก็น่าจะดีกว่าไหม หรือว่ายืนตรงๆแล้วอุ้ย
นายทำไม่ดีเลย
<laughs> อย่าเตะฉันสิ หัวทิ่มเลย กระโดดดีๆอย่าเตะโอ้
นายทำไม่ดีเลยนายทำไม่ดีเลย
ต้องไปเริ่มใหม่ต้องไปเริ่มใหม่ มากัน เอ้า อยู่ตรงกลาง
นี่นี่นี่
ทำไมหน้าเขามัน
ไปเลย ได้เลย
มีละ
เดี๋ยว
ดูไม่ชัดเมื่อกี้มองไกล
นี่ นาย
เราจะ
ยืนอยู่ตรงนั้นนะ
เราจะไปได้สักกี่ด่านเนี่ย
ขยับ อย่าขยับ
เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน รอก่อน อ้าว ข้ามไปได้ ข้ามไปได้ ปั๊บ ไปเลย
มาเลย
เอ้ย
เย้ผ่านได้
ยี่
ด่านอะไร
แล้ว
ยี่
เฮ้ยป๊าป๊า
ต่อไปด่านอะไร
ไปเลยไปเลยไปเลยหน้าที่ป๊าป๊าหน้าที่ป๊า
สี ฟ้า
นายต้อง
สีฟ้า
นายต้องอยู่ตรงสีฟ้านะ
หน้าที่ฉันเอง
เฮ้ยเกือบไป
นั่นไง อย่างง่ายดาย
เหยียบให้หน่อย
ข้างล่างมันสีแดง เว้ยจะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย
เหยียบไม่เหยียบพร้อมกันเลย
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
กระโดดมาเลย
อุ๊บนี่
อ่ะ
เอา
เอา
ผิดนิดเดียวเอง ผิดนิด แล้วทำไมหัวฉันเป็นอย่างเงี้ย ทำไม มันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมหัวมันพับๆงอๆ เอ้า เอา เอา ทำไมเป็นอย่างงี้ ทำไมอ่ะ
<laughs>
มันเกิดอะไรขึ้น เกมมันมาอย่างงี้ใช่ไหม
นายหัวขาดนายหัวขาด
โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น ไปแล้ว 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 มันจะตื่นเต้นกับหัวอยู่
นายมาเร็วนายมาเร็ว
แล้วจะมองทางเห็นไหมเนี่ย
นายมาเร็ว
เดี๋ยวก่อน <laughs> ตกใจหัวอยู่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้ถ่ายรูปไง
ขยับมาอีก ขยับมาอีก
น่าจะเป็นเพราะถ่ายรูป
นั่นแหละ อ้าว
อ้าว
เลย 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 เอาใหม่ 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 เอาตลกอะ ทำไมตัวเป็นอย่างนี้อะ
<laughs>
ฉันเป็นซอมบี้ ฉันเป็นซอมบี้
นายวิ่งหนีเร็วนาย
<laughs> เอา ขยับมาอีก ไกลเกิน ไกลเกิน สองคน
กระโดดได้นี่ไง
นี่ มาเลย มาเลย
มาเร็วมาเร็ว
ไปกัน
ตอนนี้
รอแป๊บ รอแป๊บ ปุ๊บ สีฟ้า ฉันเอง มาเลย
มาเร็วมาเร็ว
ตายกันหลายครั้งแน่เอื้อ
เอ้า ใจเย็น
วิ่งเกินวิ่งเกิน
ใจเย็น <laughs>
มาเร็วมาเร็ว
กระโดด
มาเร็ว
กระโดดวิ่ง
เออ
กระโดด
เพื่อนผู้หญิงคนนี้พูดแต่มาเร็วมาเร็วอย่างเดียวเลยอะ
ก็กระโดด
<laughs>
เอ้า
เอาไปเริ่มใหม่
มาช่วยหน่อย
เอาก็ต้องเดี้ยงดิ
ได้
<laughs> เริ่มใหม่ทั้งสาม
อ้าวเราก็ต้องมาเหยียบ
อัพ ปึ๊บ
เราด้วยดีเราด้วยหยุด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 อยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้น
โอ้ มัน ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่จังหวะมัน
โอเค
มันไม่ได้อะ มันบางทีมัน
เกิดไปละ
ถ้ากระโดด
อุ้ยอันนี้ต้องห้ามโดนสีเขียว
ไกลเกินอันนี้
ไม่
ห้ามเดิน
มาเร็วมา
อุ้ยมันหายด้วย
ห้ามโดนพื้นสีเขียว
มาเร็ว
พื้นสีเขียว ตั้งหลัก
ถึงได้แล้วเย่เย่
<laughs> เฮ้ยมัน
เอออ๋อ มัน มันมีหายหายด้วยอ่ะ
เกือบเลยว่าไปอย่าโดนดิ
มันจะเกือบเกือบ
อันนี้หาย
สีฟ้าเอา
อันนี้หาย
อันนี้หาย
สีใครสีมัน สีใครสีมันสีใครสีมัน
ช่วยด้วยนี่หาย
ง่ายได้ อันนี้ง่ายได้
มาเร็ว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 
ง่ายได้นี้
มาเร็ว มาเร็ว
ด่านต่อไป
มาเร็ว
อู้อันนี้ยากอยู่นะ
วิ่งตามสีอีกแล้ว
แต่แต่มันอันนี้มันวิ่งตามสี
วิ่งตามสีอีกแล้ว
มาเร็ว
ตรงๆง่ายๆ
ทำไมเพื่อนเขากระโดดอ่ะ
เออ เขาดีใจหรือเปล่า ถามเขาสิว่าเขาดีใจหรือเปล่า
อ้าว อยู่ดีๆก็ไปเลยอยู่ตรงนั้น
นั่นนั่นเขาไปเริ่มใหม่แล้วนะ
เย่เย่
กระโดดไง
อ่า
กระโดดถึงเร็วใน
นี่
นี่
ที่สุดก็ถึง
อันนี้
อู้อันนี้มัน เลี้ยวไปเลี้ยวมา เลี้ยวไปเลี้ยวมา เอ้า
มันโดนนิดเดียวก็ไม่ได้อ่ะ
<laughs> ผิด ผิดก้าวเดียวก็ไม่ได้
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
ต้องช้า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  ช้าช้า
มาเร็ว
ช้าช้า
นายต้องมา
เดินไป
ทำไมมาช้ากันจัง
ๆ อึ๊บ ใจเย็น ใจเย็นสิ มัน เหยียบสีเขียวนิดเดียวก็ไม่ได้นะ ไม่รอดนะ
มาเร็ว
โอเคมาแล
มาถึง้แล้ว
ว
อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเล่นนะ
ถึงแล้ว อันนี้
อันนี้คือ
ขอกระโดดเหยียบ
โอ้เหมือนเดิม
เหยียบเหยียบหัว
ต้องข้าม ต้องเหยียบหัวมันเอ้า
เอ้ย ขอโทษขอโทษ
ผิดจังหวะ
ขอโทษ
ผิดจังหวะ
เมื่อกี้
เอา ไปมา นี่ เอ้า เกมค้าง เอาใหม่ใหม่ใหม่ เมื่อกี้เกมมันค้าง นี่ นี่สีฟ้ามาเลยเธอ
กระโดดต่อเลย กระโดดต่อเลย
มาเลยเธอ มาเลย
กระโดดต่อเลย
ดูเหมือนจะง่าย ดูเหมือนจะง่าย ถ้าพลาดนี่ก็ต้องไปเริ่มใหม่ ใจเย็นๆ
มาเร็ว
ใจเย็นๆ อึ๊บโอ้ย
เอ
รอดจนได้
อ กระโดดสอง
โอ้ย
ทำไมเก่ง
สองครั้ง
เกือบไป
กันจังทำไมเก่งกันจัง
เกือบไป เกือบไป
ทำไมพวกนายเก่งกันจัง
สุดยอดอยู่แล้วพวกเรา เราต้องทำงานทีมเวิร์ก
อันนี้ต้องสีแดงกด
นายกดปุ่ม
กด
สีสีสีแดงต้องกดสีแดงต้องกด
อ๋อต้องกดปุ่มสีแดงเอ้า นี่มันสีแดง ฉันสีฟ้า สีแดงต้องกด ไปไงอ่ะ
อ้าว สีแดงสีแดงกด
สีแดงกดแล้วไป
สีแดงกดไว้
อึ๊บ ปุ๊บ สีฟ้า อ๋อ สีฟ้า
สีฟ้ากดสีฟ้าอันนี้สีฟ้าให้มายืนรอตรงนี้
ฉันต้องกด มาเลย
เอ้า
เอ้า
อะไรของเพื่อนอีกเนี่ย
หาย ตกบ่อ เอ้า นึกว่าตกบ่อ
อันนี้สีแดงตก
อ๊บ ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
ก็ไม่เหยียบ
ต้องมาเหยียบตรงนี้
อย่าอย่า อ๋อมันเหยียบไม่โดนอ่ะ
ทำไมนายไม่โหลด
อ๋อ
เออ
นี่ไง
เลย อี
บุ๊บ
อี
มาเลย
มาเลย อุ้ย
เข้าไปกันเถอะ
อุ้ยเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยเนี่ย
แต่ต้องกระโดดกดปุ่ม
อ่ะ
กดปุ่มค้างไว้
เพื่อนไม่รอเลยอ่ะ
เหมือนเรือเหมือนเรือ เหมือนเรือเอา
ปล่อยปล่อยป๊าป๊าปล่อย
เอาลืมลืมปล่อย
เย่เย่
เอาเรือกลับมาแล้วเรือกลับมาแล้ว ขึ้นเรือได้
มาเล
จะจะเหยียบให้เหยียบให้
ทำไมนายมาช้าจังทำไมนายมา
ย มาเลย
ไปแล้วเรือ แล้วก็ปล่อย
เย่เย่
เดี๋ยวกดไม่ใช่เหรอเดี๋ยวสีแดงกดให้
แล้วก็ปล่อยอ่ะ
นายมาช้า
อ่ะสี
สีแดงกดให้
สีแดงกดมา
นายมาช้า
แล้วก็
แล้วก็
นั่งเรือไปเลยโอ้ฉันพายเรือ
แล้วก็ปล่อยอุ้ยเมื่อกี้เกือบตก
<laughs> เหมือนนั่งพายเรือเลยเออสบายจังเลย ถึงแล้ว
เสร็จอยู่คนแรก
ด่านอะไรต่อด่านอะไรต่อ
เย่เย่ เย่เย่
โอ้
อันนี้สีแดงต้องกด
เย่เย่
โอ้สีแดงกด
สีแดงก็
กดให้หน่อยกด่ให้หน่อย
เย
กดปั๊บจะเป็นพื้นสีฟ้า
นายไปกด นายไปกด
สีฟ้าสีฟ้า
ฉันจะกด
สีฟ้า
ต้องไป
เอง
ถึงจะ ถึงจะโอ้ยดูจังหวะ ดูจังหวะ
เอ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบเลยอ่ะ
ผ่านไปได้ เอ้ยลุ้นลุ้นอึบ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 
ไปเร็วไป
อุ้ย
อึบโอ้ยตัวโก่ง
เร็ว
มาแล้ว
สีฟ้าอ้าวฉันกดให้แล้ว
ไปเร็ว
กดให้แล้ว
มาเลย
ไปเร็ว
มาเลย
เย่เย่
ดึบกระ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 ดึบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กระดึบกระดึบ
ไม่ต้องรีบ
กระดึบไปกระดึบไป
เดี๋ยวโดนเริ่มใหม่
แต่เพื่อนเขารีบเกินไปก็เลย
มาเลย
เอ้ยพี่เราถึงคนแรกอีกแล้ว
เอาไปกัน
นี่
โอ้เมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยเนี่ย
อันนี้สีแดงต้องปีน
ครึ่งทางหรือยังอะ
นาย
บันไดสีแดงฉันไปไม่ได้สิ ใช่ไหมลองดูดิตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
พอปีนถึงแล้วมันก็จะตาย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเออก็ได้เอา เรียบร้อย มันไปไม่ได้ อ๋อเพื่อนต้องต้องกดปุ่มข้างบนใช่ไหม อุ้ยไม่ถึง
เอา
ต้องมีปุ่มข้างบนกดใช่ไหมเพื่อที่จะมันโผล่มา
ใช่
ไม่นายมาช้าจังทำไมนายมาช้าจัง
สีเหลืองโผล่มา อ๋อเดี๋ยว
ต่อไป
ไหนอะ
กดกดเร็วๆเดี๋ยวมัน
กดหายหน่อย
เพื่อนเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวมันหาย
มาแล้ว อ๋อมันจะหายใช่ไหมถ้าเกิด หมดเวลาของมัน ปั๊บ
ใช่
ปั๊บโอ้โห เราก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อบ้าถึงก่อนเลยเพื่อนถึงคนสุดท้าย
ถึงแล้ว ต่อไป ต่อไป
อ่ะอุ๊ย
ต่อไปเป็น
เจ็บจัง
หน้าตาแบบไหน หน้าตาแบบไหน
ป๊าป๊าต้องขึ้นไป
สีฟ้าต้องขึ้นไปกดบ้างแล้วล่ะ
นายต้องไปกดนะ
ขึ้นมาแล้ว เอากด ปุ๊บ มายัง เต้นมายัง เอ้าไม่มาเอ้ามันไปอยู่ไกล
เอ้ามันมาตรงนู้นน่ะ
เอ้าแสดงว่ามันไม่เรียง มันไม่เรียงลำดับนี่เราต้องกดหา แล้วก็ต้องจำให้ได้อันนี้อันที่สอง อันนี้ อันนี้อันที่สองว่ะอันนั้นเนี่ย อันที่สาม อันนี้อันสุด
อันสุดท้ายมันคืออัน
อันกลาง เพราะฉะนั้นเราต้องไปเหยียบอันสุดท้ายเราต้องจำให้ได้ อันนี้ นี่ไง อันนี้อันแรกจะโผล่
กดเร็วๆ
เร็วๆป๊าป๊าเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหาย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพร้อมกันก็ขึ้นมาซีพร้อมกัน
ก็เร็วๆ
แล้วก็วิ่งไป แล้วไม่ขึ้นมาละเมื่อกี้ เอาอันที่สองโอ้ย
ดูดิเห็นไหมตายเลยไปกดใหม่เลย
จำได้ละ อันอันที่สี่แล้วอันที่สอง
นายอะ นายเล่นไม่เป็นเหรอ
ก็ข้างล่างยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ขึ้นแพเลย
กดเร็วๆ
จะไปกดได้ไงล่ะ เอากระโดด กระโดดเอาเริ่มใหม่
อ๋ออื ช้าจังอ่ะ
ก็คนกระโดดก็ช้านะ เอากระโดดมาพร้อมๆกัน
ดูนะ
เอา เออ โอเค
คนคนไปเหยียบก็ช้า
โอเค ใจเย็นสิ เน็ตมันกระตุกเนี่ย เอาไป อันที่สาม
ต่อไป
ปุ๊บ โอ้ ต้องใช้ความจำด้วยนะเนี่ยว่าอันไหนเป็นอันไหนอันสุดท้ายอันสุดท้าย
อันต่อไปอันต่อไปเร็ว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 
อันสุดท้าย คือปุ่มที่สาม กระโดดไป เย
อ้าว้ ดูเพื่อนก่อน
เอาเพื่อน เอ้า แล้วเพื่อนไปเลี่ยงตอนไหนเนี่ย
นายทำไม่ดีนายทำไม่ดี
ต้องเริ่มใหม่ อันสุดท้าย คืออันแรก อันที่สามคืออันที่สอง โอ้ สลับสับเปลี่ยนไปหมดแล้ว อันไหน โอ้ย งงไปหมดแล้ว เอา เอา
โอ
เอา
้
สับสนอยู่ตอนนี้ สับสนอยู่ สับสนอยู่ เดี๋ยวเริ่มใหม่ เดี๋ยวเริ่มใหม่ เอา อันสุดท้ายคืออันแรก ตั้งหลักใหม่ เอาเลย อ่ะ
นาย
อันนั้นก็อันที่
นาย
อันที่สอง อ๋อ เราจริงๆเราแค่วิ่งผ่านก็ได้แล้วนี่ใช่ไหม ไม่ต้องจำเป็นต้องเหยียบค้างไว้
ต้องรีบๆนะ
อ้าวเพิ่ง เพิ่งรู้นะเนี่ย ถ้ารู้เราก็ผ่านกันตั้งนานแล้ว เย่ ไปหน้าต่อไป หน้าต่อไปจะเป็นยังไง ปุ๊บ เลื่อนบล็อก
โอ้
เลื่อนบล็อก
ห้ามห้ามตก
เลื่อนบล็อก เลื่อนบล็อก เอ้ย
นาย
มันดูแล้วไม่ ไม่ยากนะ
ขอเลื่อนนะนายขอเลื่อน
มันก็ไม่น่าจะยากนะ เอ้ย แต่ แต่มัน แต่มันก็ยากนะ <laughs> ที่แรกนึกว่าจะไม่ยาก เอาช่วยกัน ช่วยกัน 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 ถึงแล้ว
ไม่ทำอะไรเนี่ย
เอ้ยถึงอย่างง่ายได้
ไม่ทำอะไร
อุ้ย ไอ้ที่มันจะง่ายก็ง่ายเหลือเกิน ที่ยากก็ยากเอาอ๋อต้องเอาบล็อกเข้ามาใน
เอาต้องเอากล่องเข้า
ในช่องไฟ
โอ้นี่ยากเลย
อันนี้ อันนี้ต้องมีการกดปุ่มอีกแล้ว กดปุ่มอีกแล้ว สีแดงกดปุ่มไหมนะ สีแดง
อันนี้ยากเลยอ่ะ
สีแดงกดปุ่มไว้ ยากยากยาก เอาสีแดงไม่กดไว้ล่ะเอาฉันกดไม่ได้
เอา เพื่อนอย่าดิ
ฉันสีฟ้า
มามามาพี่เบิ
เย่
สีแดงสีแดงใครมากด
ร์ดกดเอง
ใครมากด
พี่เบิร์ดกดเอง
ใครมากดที
ต้องนายนะ
เออเอาเราก็ช่วยกันลากช่วยกัน
เลื่อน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 
เลื่อนบล็อก เลื่อน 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 โอ้ย
ต้องห้ามโดนด้วย
ต้อง ต้องห้ามโดน เร็วเกินไปก็ไม่ดี ช้าเกินไปก็ไม่ดี
เย่เย่
เอียงก็ไม่ดีโอ้ยตก
ต้องห้ามตกด้วย
นะ
บล็อกตก
แล้วบล็อกก็ไปเริ่มใหม่เหมือนเรา
เออเอาเหยียบกันสองคนเลยทีนี้ เอาคุยกันว่าใครจะเหยียบ ใครจะเหยียบ
อ้าว
ผัดกัน ผัดกัน เธอไปเหยียบเธอไปเหยียบ
เอาเพื่อนไปเหยียบเพื่อนไปเหยียบ
เธอไปเหยียบ
เย่เย่ฉันจะเหยียบ
เหยียบให้หน่อย เอา
ฉันจะเหยียบเอง
เราก็ช่วยกันเหยียบขึ้นไปดีมันหนัก จะขึ้นไปบนบล็อกทำไม
เออขอเหยียบเอง
เอา เริ่มใหม่อีก
โอ้
โอ้ โอ้ย โอ้ย เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วเนี่ย
ฉันฉันฉัน
โอ้ย เอา เอา ไปได้ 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 ไปอีกไปอีก
นายมา นายมาไปเร็วๆดิ
เอาหยุดเอาไปไป ไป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 แล้วหยุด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 
ไปไปเร็ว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 เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันเอ้ย
หยุด อีกนิดนึง เอา เรา เอา ไป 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 ผ่านแล้วเย่เย่
เกือบตก
เย่ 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 เย่
ต่อไปก็ให้เพื่อนข้ามมา
เย่ โอ้ เพื่อน เอา กดให้ เอา กดให้ เอาข้ามมา เอ้าใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนคนนี้ชอบกระโดด
เย่เย่
เขารีบไง
เชอรี่เธอชื่อเชอรี่ใช่ไหม เธอชื่อเชอรี่เธอคนไทยหรือเปล่า
เชอรี่แอนคิวคิว
ไม่ใช่
ดูไม่น่าจะใช่นะไม่ใช่คนต่างชาติ อันนี้
โอ้นี่ยากเลยอ่ะ
เอาทีนี้ มีสองปุ่มเลยทีนี้ ต้องใช้สองคนเหยียบ
มันไม่มีหายอ่ะ
เออมันมันมามันมาลบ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  กดสีฟ้าเอ้ยกดสีแดงด้วยกดสีแดงด้วยพื้นมัน
อ๋อ
พื้นมันไม่ขึ้นมาต้องมีคนช่วยกด
อ๋อไม่ปลดไป
นาย นายไปเร็ว
เนี่ยพื้นมันจะได้ใหญ่ๆ
มันยากอ่ะ มันบังคับอ่ะมันบังคับกล่องยากอ่ะ
เอา
เนี่ย
ต้องต้องบังคับตรงๆไหม ผลักผลักตรงๆ ผลักตรงๆอยู่ตรงๆ
ไป
นายไปเร็วๆ
ปักตรงๆมันก็โดนดิ
เอาผลักตรงๆเอา
สีเขียวอ่ะ
เอางั้นเธอไปเหยียบ
ตรงเนี้ย
เอาพี่โปรดไปเหยียบไหมให้ ให้ผู้หญิงมาผลักบ้างเอาไหม ลองดูดิ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่อยสลับกันไปเอาสีเขียวมาโดน
มัน บังคับยากอยู่นะ
เอา ได้อยู่ เอา ต้องดูทิศทางด้วยว่าเอ้าอย่าไปตรงกลางดิตรงกลางไม่ได้ต้องต้องทีละฝั่ง
เออ บล็อกก็ตายพี่บดก็ตาย
ทีละฝั่งด้านข้าง
เลื่อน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 ไป
เอาด้านข้างก่อน ให้มันให้มันมาก่อนแล้วมันดีดีกลับแล้วแล้วก็ไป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 
เลื่อนไป เลื่อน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 
ไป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 แล้วค่อยสลับไปทางขวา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 
เลื่อนเลื่อนเลื่อน สลับสลับเร็ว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 
ขวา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 วรอดไหมรอดไหมรอดไหม
ตาย
รอดไหม เหมือนจะรอดรอดไหม
ตาย
ตายแล้วเหรอ
ได้
รอดนี่
ตายเนี่ยกล่องอยู่ตรงนี้เลย
นี่ไปแล้วนุ่น เอาไปช่วยกันเหยียบฝั่งนู้นให้หน่อย แล้วจะไปไง
แล้วต่อไปกดปุ่มสิ
ไปกดปุ่ม
สีฟ้า
เอาเออใช่ไม่มีคนกดปุ่ม <laughs> ลืมลืมต้องมากดปุ่มสีฟ้า ให้พื้นมันโผล่ขึ้นมา เอาพื้นไม่โผล่ ทำไมพื้นไม่โผล่ กดใหม่
ต้องกดปุ่มสีแดงพื้นมันจะโผล่ตรงข้างหน้า
ต้องช่วยกันกดสองคนหรือเปล่า กดคนเดียวไม่ได้ฝั่งนู้นมีปุ่มให้กดไหมอ่ะ
แต่ทำไม มีนะพี่กดไปดูแล้ว
ฝั่งนู้นก็ต้องช่วยกันกดสองปุ่มมันพื้นมันจะโผล่ เอ้าแล้วอีกคนนึงไม่กด เอามาเริ่มกันใหม่เลย
อ๋อ
นี่ไงต้องกดสองปุ่มเลยทั้งสีแดงและสีฟ้าเอาไม่มีใครกดสีแดง โอ้ย ตลกจังเลยทำไมคอฉันเป็นอย่างเงี้ยช่วยหน่อย ใครใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าต้องทำยังไงทำไมหรือว่าเกมมันเป็นอย่างนี้ เอ้ยแล้วดูฉันเป็นอยู่คนเดียวนะคนอื่นไม่เป็นนะ
ของเคส
หรือว่าเป็นไอ้นี่เทศกาลไอ้อะไรนะอะไรนะฮาโลวีนเหรอ <laughs> เอ้า
เอา
มันไปคอไปพับๆได้ไง
เพื่อนอีกแล้ วไม่โก
มันยากนะด่านนี้นี่นะ
นายเป็นผีหัวขาด
ยากมากเลย
นายเป็นผีหัวขาด
เออ
เพื่อนเขากดแล
เออ้
ว
เอาไป แล้วเอาแล้วใครจะเลื่อนบล็อกล่ะ
แต่ทำไมเออ
เออ แล้วใครจะเลื่อนบล็อก
เพื่อนมาเลื่อนบล็อกหน่อย
เอา เอา ต้องเลื่อนคนนึง เลื่อนบล็อก เลื่อน เอาพื้นหาย
เอา เอาเพื่อนเขาโกรธแล้วอ่ะ
เอา โอ้ย
อ่ะนายทำเองดิ
เพื่อนโกรธแล้ว เพื่อนโกรธแล้ว เพื่อนไม่พอใจแล้วว่าพวกเราเล่นอะไรกันอยู่
โอ้ <laughs>
โอ้ย เพื่อน
เอ้ยเขาบอกว่าเขาจะออกแมปแล้ว
เริ่มโมโหแล้ว เขาบอก
ไม่อย่า
เขาบอกเขาเล่นอย่างนี้เขาไม่เล่นด้วยนะ
นะ
เออ
อ่ะเล่นแบบนี้ไม่เล่นด้วย
เร็วตั้งใจนั่นเขามาดุเราแล้วนะ เขามาดุ
จะเป็นคนทำ
ไอ้ใจ เรา เราเล่นกันไม่เข้าขากันเลยอะ เพื่อนโมโหเลยอะ ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น ฉันก็มองทางไม่ค่อยเห็น คอมันพับอยู่
เอาเพื่อนอย่า
เพื่อน
ดื้อ
เพื่อน เพื่อนยังอยู่ไหม เพื่อนยังอยู่ เพื่อนยังอยู่ เอ้า ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น คุณเชอรี่ คุณใจเย็นนะ คุณเชอรี่ คุณ
เชอรี่แอนคิวคิว
คืออะไรอะ เอ้า เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้วไปกดปุ่มข้างหน้า
เอา
ไปแล้ว
นะเพื่อน
ทิ้งกล่องไว้ทำไมอ่ะ
เอ้า เพื่อนไปรอปลายทางแล้ว แล้วฝั่งนู้นมันมีปุ่มให้กดไหม มีไหมอ่ะ หรือว่าไม่มี เอาเดี๋ยวนะ เอาไป ไป เฮ้ย ด่านนี้มันยาก
อืม
ใจเย็น ใจเย็นเอา
อ่า
เรียบ เพื่อนหายแล้ว เพื่อนหาย
อ้าว
เพื่อนหายแล้ว
ไม
เพื่อนอ่อกมาแล้ว เอา เอาเป็นว่าเราเล่นไม่จบนะครับเกมนี้ เพื่อนโมโห เพื่อนโมโห เพื่อนออกไปแล้ว เพื่อนออกจากเกมไปเลย เหลือเราสองคน ก็ไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ เอาเป็นว่า คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่สองคนไม่สามารถเล่นได้ ต้อง
น้องสามเลยอ่ะ
สามคน วันนี้ทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ เสียดายมากเลย เสียดาย สงสารเพื่อนด้วย เพื่อนก็มาทรมานกับเราไปด้วย <sighs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย